ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ อันนี้เป็นภาพบริเวณภายในหมู่บ้านกฤษดานคร สิบเจ็ด นะครับ ที่ติดกับ ถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับ น้ำเนี่ยขึ้นมาสูงมาก ปัจจุบันเกือบหนึ่งเมตรแล้วนะฮะ บ้านทุกหลังถูกตัดขาดหมด ถนนพุทธมณฑลสายสามก็ตัดนะครับ แล้วเป็นพื้นที่ที่ ไร้ ไร้การเหลียวแลจาก สื่อ ไม่มีคนมาช่วยเหลือเลยนะฮะ ก็เนื่องจากหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านพื้นที่ลุ่มต่ำ ต่ำกว่าถนนประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลด้วย